กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ วันนี้นะคะสาวโซ่พามานะคะ มาสรุปแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋าสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ เม็ดสูตรเม็ดเดียวนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋า อย่างเช่นเหมือนบ้านของแอดมินนะคะ บ้านของสาวโซ่นะคะ เขาก็จะเอาล่างเป็นตัวหน้านะคะ 93 นะคะ พี่น้องจ๋า 93 นะคะ ล่างนะคะ แอดมินก็เจาะเข้านะคะ 93 นะคะ มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปก็คือเข้ามานะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ ส่วน 26 นี้นะคะ เป็นของธูปของตาไข่นะคะ เขาเข้ามานะคะ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะคะ ขอให้มานะคะ 26 มาจริงๆนะคะ พี่น้องจ๋ายินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอากระถางธูปไอ้ไข่มานะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า ธูปที่แอดมินจุดนะคะ บ่าย 3 โมงนะคะ แนวทางตัวเลขของตาไข่นะ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ เขาก็ให้มานะคะ พี่น้องจ๋า 26 นะคะ มานะคะ ถ้าใครจับคู่ถูกนะคะ ก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะคะ ฮานอยก็มานะคะ ไม่ใช่ไม่มานะคะ 43 เห็นไหมคะ นี่ 4 นี่ 3 เห็นไหมคะ พี่น้องจ๋า 3 4 4 3 มานะคะ แนวทางหวยลาวเขาก็มานะคะ ถ้าจับคู่เป็นนะคะ มาหมดเลยนะคะ พี่น้องจ๋า 4 ตัวก็มานะคะ เห็นไหมคะ 4 ตัวก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋า 54 นะคะ 54 45 26 เห็นไหมคะ พี่น้อง 54 54 26 เห็นไหมคะ ลองไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ คลิปที่แอดมินโพสต์นะคะ ลงไปนะคะ เลขของตาไข่นะคะ เลขไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะ โอเคนะคะ วันนี้แอดมินก็มาสรุปเฉยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่ถูกนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า มาทั้งสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้อง แล้วก็แนวทางตัวเลขตาไข่ก็เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ